ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมพระสงฆ์ ขอกราบถวายความเคารพไปยังพระเถรานุเถระ คณะพระปกครองพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนสัพพรหมจารีด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรน้องเณร พ่อขาวแม่ขาวแล้วก็ ญาติโยมทุกท่าน <coughs> วันนี้ก็จะพูดถึง วิธีการทำจิตใจให้สงบ เป็นเทคนิค สำหรับผู้ใหม่บางท่านอาจจะ ฝึกทำสมาธิมานานแล้วแต่ว่ายังไม่สงบ อาจจะ ทำไม่ถูกวิธีนะ เพราะการที่จะทำให้จิตมันสงบพอดีพอดี ก็ต้องมีวิธีทำอย่างถูกต้องนะในเรื่องของการฝึกจิตวันนี้ คือมนุษย์เรามีกายมีใจสองอย่าง กายใจนี้เป็นสิ่งที่ สอนรับกัน นะ ดังนั้น เรื่องของการทำสมาธิหรือความสุขสงบภายในเนี่ย เราจะไม่ใช้ร่างกายในการหาความสุข คือเดิมทีเราจะใช้ร่างกายในการหาสุขภายนอกกัน สุขจากการ เห็นรูปฟังเสียง หรือสุขทางกามคุณทั้งห้าอันเป็นภายนอกมันเป็นสุขพึ่งพา มันทำให้จิตใจของเราเนี่ยฟุ้งซ่าน กวัดแกว่งนะ สั่งสมภาวะความเครียด แต่นั้นในวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำจิตให้สงบ ว่าเราจะต้องทำร่างกายยังไง นะจิตจึงจะสงบลงนะ ตอนนี้ให้ทุกท่านหามุมสงบสงบนะสบายสบาย ขั้นตอนของการทำจิตใจให้สงบเนี่ย ในขั้นนี้เราจะต้องเตรียมร่างกายให้ดี แต่ก็ต้องไม่จริงจังเกินไป เหมือนกับเป็นการพักผ่อนสบายๆ คิดซะว่าเวลานี้ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ คิดอะไรไม่ต้องไปคำนวณไปนึกคิดอะไร แต่ในเวลานี้เราจะทำจิตของเราให้มันสงบ นะ นั้นหาที่นั่งสงบสงบนะ ตั้งกายให้ตรงนะ นั่งให้ตรงนะ แต่ไม่ต้องยืดร่างกายขึ้นนะ ไม่ต้องยืดร่างกายขึ้น ตั้งร่างกายให้มันตรงนั่งให้มันตรงแบบสบายๆจากนั้นเราก็ใช้มือประสานกันนั่งสบายๆทีนี้ เราจะทำให้หัวใจมันเต้นช้าลง โดยการสูดลมหายใจเข้าลึกๆจนไม่มีที่เก็บแล้วกลั้นไว้ นะ วิธีการนี้จะทำให้หัวใจของเราเต้นช้าลง เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ความสงบนั่นเอง เมื่อนั่งได้ทีแล้วจากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ นับ 1 2 3 4 5 ปล่อยลมหายใจออกช้าๆสบายๆผ่อนคลาย เวลาที่เราหายใจออกให้เราผ่อนคลายบริเวณใบหน้าด้วย <coughs> ให้ทำวิธีนี้สัก3รอบนะเพื่อที่จะให้หัวใจเนี่ยมันเต้นช้าลง จากนั้นสูดลมหายใจเข้าอีกลึกๆ กลั้นไว้ ปล่อยลมหายใจออกผ่อนคลาย ช่วงที่เราปล่อยลมหายใจออกนะให้เราผ่อนคลายร่างกายด้วย นะ เวลาหายใจออกหมดแล้วเนี่ย นิ่งไว้ไม่ต้องพยายามหายใจเข้า เดี๋ยวร่างกายเขาจะหายใจของเขาเอง นะ อีกรอบหนึ่งนะหายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ ปล่อยลมหายใจออก ผ่อนคลายร่างกายทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้า หลับตาลงทำตาเคลิ้มเคลิ้ม บริเวณ ดวงตาของเราจะต้องทำตาเคลิ้มเคลิ้มไม่เกร็งดวงตา หายใจออกให้หมดนะ วิธีการหายใจออกให้หมดจนเราทนไม่ได้เนี่ยมันจะช่วยให้เรา ให้ลมหายใจเป็นธรรมชาติ นะ ไม่ต้องปรุงแต่งลมหายใจเวลานี้เราไม่ได้ใช้ลมหายใจในการที่จะไป ยกไปแบกไปหามอะไร ฉะนั้นลมหายใจเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปปรุงให้มันสั้นมันยาว ให้เขาหายใจของเขาเอง ทีนี้หัวใจเราเต้นช้าลงแล้ว จากนั้นเราหายใจออกให้หมด จนรู้สึกทนไม่ได้นะหายใจออกให้หมด จากนั้นปล่อยให้ร่างกายหายใจเข้าเอง นั่งสบายสบายผ่อนคลายร่างกาย ทีนี้ให้พวกเราผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ในส่วนต่างๆ ให้ผ่อนคลายไปทีละส่วนก่อน เมื่อชำนาญแล้ว ก็ค่อยผ่อนคลายทีเดียว ให้พวกเราหลับตาลงเบาๆทำตาเคลิ้มๆไว้ จากนั้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องลมหายใจนะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณดวงตาทั้งสองข้าง หลับตาเบาๆไม่เกร็ง จากนั้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกรทั้งสองข้าง จะสงบหรือไม่สงบเนี่ยขึ้นอยู่กับเราผ่อนคลายกล้ามเนื้อขากรรไกรหรือไม่ ถ้าเรากัดฟันหรือบริเวณกล้ามเนื้อขากรรไกรของเรามันเกร็งเนี่ย มันก็จะทำให้คิดไม่หยุด ไม่ต้องเชิดหน้านะ ใบหน้าของเราจะต้องไม่เชิด จะต้องไม่ตรงจะต้องพับลงนิดนึง นะเป็นท่าของร่างกายที่จะเข้าสู่ความสงบ ผ่อนคลายบริเวณหน้าผาก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อดวงตาทั้งสองข้าง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อขากรรไกร ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำคอ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ ไม่ยกหัวไหล่ ผ่อนคลายสบายๆ ทำตาเคลิ้มๆ อย่าเพ่ง อย่าเกร็ง เมื่อเราผ่อนคลายได้ที่แล้ว เป็นการจัดการกับร่างกายได้แล้ว ผ่อนคลายตั้งแต่หัวจรดเท้า จากนั้นในใจของเราให้ตั้งบริกรรมนิมิตขึ้น ก็คือการพูดในใจว่าพุทโธธัมโมก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่เราถนัด ผ่อนคลายร่างกายสบายๆ เวลาเราพูดพุทโธในใจไม่ต้องไปกังวลลมหายใจ ปล่อยให้ร่างกายหายใจของเขาไป เรามีหน้าที่เบรกอยู่ภายในจิตในใจของเรา หยุดความนึกคิดต่างๆ ว่าพุทโธไปเรื่อยๆนะ ให้ต่อเนื่องผ่อนคลายด้วย หลับตาเคลิ้มๆไว้ จากนั้นหยุดพุทโธนะ ไม่ต้องพูดในใจทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดพูด หยุดเสียงพูดในใจ หยุดเสียงกระซิบทั้งหมด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกร เพื่อหยุดเสียงพูดในใจ จากนั้นให้พวกเราส่งความรู้สึกไปที่ ฝ่ามือด้านขวา ฝ่ามือด้านขวาอยู่ตรงไหนให้รู้สึกไป ให้รู้สึกไปนะ ไม่ใช่นึกภาพฝ่ามือด้านขวานะ รู้สึกไปที่ฝ่ามือขวาเลย อยู่ตรงไหนรู้สึกไป แช่ไว้ หยุดพูดในใจผ่อนคลายไว้ ผ่อนคลายสบายๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก ดวงตา ขากรรไกร ไม่ยกหัวไหล่ ทำตาเคลิ้มๆเบลอๆไว้ จากนั้นรู้สึกที่ฝ่ามือด้านซ้าย เวลานี้หยุดนึกคิดนะ แค่รู้สึก รู้สึกที่ฝ่ามือด้านซ้ายเบาๆสบายๆผ่อนคลาย รู้สึกไปที่ฝ่าเท้าด้านขวา ฝ่าเท้าขวาอยู่ตรงไหนรู้สึกไป เป็นการตรวจร่างกายสแกนบอดี้ มีสติอยู่ในกายนะ รู้สึกไปที่ฝ่าเท้าด้านซ้าย รู้เบาๆที่ฝ่าเท้าด้านซ้ายอยู่ตรงไหน จากนั้นส่งความรู้สึกไปที่ หัวเข่าด้านซ้าย หัวเข่าด้านซ้ายอยู่ตรงไหนรู้สึกไปที่ตรงนั้นเบาๆ ผ่อนคลายใบหน้าสบายๆ ส่งความรู้สึกไปที่หัวเข่าด้านขวา รับรู้พื้นที่บริเวณหัวเข่าด้านขวาสบายๆเพื่อการผ่อนคลาย จากนั้น ส่งความรู้สึกไปที่ ข้อศอกซ้าย รู้เบาๆผ่อนคลายสบายๆ ส่งความรู้สึกไปที่ข้อศอกด้านขวา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อขากรรไกร ผ่อนคลายใบหน้าทั้งหมด หลับตาเบาๆเคลิ้มๆ จากนั้นส่งความรู้สึก ไปที่กลางหน้าอก สัมผัสที่หัวใจที่กำลังเต้น รับรู้ ตรงกลางหน้าอกเบาๆสบายสบาย จากนั้นเคลื่อนความรู้สึกไปที่ลำคอ รับรู้บริเวณลำคอเบาๆผ่อนคลายสบายๆ จากนั้นส่งความรู้สึกไปที่ หัวไหล่ซ้าย รับรู้เบาๆที่หัวไหล่ด้านซ้าย ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ส่งความรู้สึกไปที่หัวไหล่ด้านขวา ผ่อนคลายสบายๆ จากนั้นส่งความรู้สึกไปที่ กลางหน้าผาก ผ่อนคลายบริเวณดวงตา รับรู้ไปที่บริเวณหน้าผาก เบาๆสบายๆผ่อนคลาย ร่างกายจะเริ่มเบาสบายผ่อนคลาย หัวใจเริ่มเต้นช้าลง ลมหายใจเบาลงทุกสิ่งทุกอย่างสงบลง ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย ตั้งแต่หัวจรดเท้า จากนั้นส่งความรู้สึกไปที่กลางศีรษะ ตรงกระหม่อม สัมผัสรับรู้เบาๆ ตรงกลางศีรษะ ผ่อนคลายสบายๆ จากนั้นเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายมากขึ้น ให้ส่งความรู้สึกขึ้นไปเหนือศีรษะประมาณ1ศอก รับรู้เบาๆ เหนือศีรษะขึ้นไป ประมาณ1ข้อศอก ผ่อนคลายสบายๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล เพื่อการผ่อนคลายอีกรอบหนึ่ง ให้พวกเราจินตนาการว่า มีแสงสีทอง กำลังสาดส่องลงมา กระทบศีรษะ ทำให้เกิดความผ่อนคลาย แสงสีทอง อาบลงมาบริเวณใบหน้า ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกายสบายๆ จินตนาการว่ามีแสงสีทอง กำลังสาดส่องไปทั่วบริเวณร่างกาย ทำให้เกิดการผ่อนคลาย ผ่อนคลายสบายๆ จากนั้นให้ส่งความรับรู้ ไปที่กลางหน้าอกตรงหัวใจเต้น สัมผัสรับรู้กับหัวใจที่กำลังเต้น ให้สมองและหัวใจ ได้เชื่อมต่อกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อดับเสียงพูดในหัว ผ่อนคลายสบายๆ สัมผัสรับรู้หัวใจที่กำลังเต้น เวลาที่หัวใจเต้น ทำให้มีเลือดสูบฉีดไปทั่วบริเวณร่างกาย ทำให้ชีวิตดำเนินไป สิ่งนี้ ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา เป็นเพียงธรรมชาติ เป็นเพียงธาตุที่เกิดขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ สัมผัสรับรู้หัวใจเต้น ผ่อนคลายสบายๆ รู้สึกสงบ จนรับรู้ถึงการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย ผ่อนคลายสบายๆ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมตั้งแต่หัวจรดเท้า รู้สึกร่างกายเบาๆสบายๆ ทำตาเคลิ้มๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อขากรรไกร สัมผัสรับรู้ความสงบที่เกิดขึ้นภายใน เป็นประสบการณ์ใหม่ เป็นจิตดวงใหม่ เป็นคนใหม่ ตัวตนเก่า ได้ถูกทำลายไปจากความสงบ ตัวตนใหม่ ได้ถูกสร้างขึ้นจากจิตดวงใหม่ จิตที่มีความสงบ ผ่อนคลาย เป็นจิตที่มีเมตตา มีความสงบ เอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น เป็นจิตใจที่ กว้างขวาง เบาสบาย ยิ้มรับกับทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โอบกอดทุกความรู้สึกที่กำลังเป็นไป ในตัวตนใหม่ของเรา จากนั้นให้พวกเราทั้งหลายมีสติ เคลื่อนความรู้สึกมาที่ บริเวณใบหน้า ทำความรู้สึกเฉพาะหน้า รู้สึกสัมผัสไปที่บริเวณดวงตาทั้งสองข้าง พร้อมที่จะลืมตาขึ้นมาเป็นคนใหม่ สัมผัสรับรู้เบาๆ ยิ้มที่มุมปาก สบายๆ จากนั้นลืมตา เข้าสู่โลกทางกายภาพ รู้สึกสงบและปลอดภัย นะเจริญพรนะทุกท่าน นี่ก็เป็น วิธีฝึกจิตให้สงบให้พวกเรา ที่เป็นผู้ใหม่ก็ ลองนำไปฝึกกันบ่อยๆเป็นประจำนะวันละ3เวลา หาเวลาว่างๆเงียบๆเพื่อที่จะ ปรับสมดุลสภาพจิตใจของเรา ด้วยเทคนิคการทำสมาธิผ่อนคลายนะ อันนี้ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเป็นขั้นของจิตตภาวนานะ ส่วนเรื่องของปัญญาภาวนาเนี่ยเมื่อจิตสงบแล้วเดี๋ยวให้พวกเรา ไปเรียนรู้กันต่อว่า กายใจนี้ไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลอย่างไรนะ นี่ก็ให้ฝึกกันบ่อยๆนะด้วยวิธีนี้ ข้อสำคัญก็คือเรื่องของการผ่อนคลายบริเวณกล้ามเนื้อ บริเวณหน้าผากกล้ามเนื้อบริเวณดวงตานะต้องทำตามหลับตาเนี่ยต้องทำตาเคลิ้มๆแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกร นะ เมื่อร่างกายเกิดความสงบเนี่ย ข้อควรระวังก็คือ อย่าตกใจอะไรจะเกิดขึ้นให้ผ่อนคลายแล้วก็ยิ้มหรือพูดในใจว่าขอบคุณก็ได้ นะ อันนั้นก็คือถ้าเกิดว่า เวลาร่างกายมันจิตมันรวมมันจะเกิดภาวะหนึ่งขึ้นก็คือมันจะเบา วุ้มขึ้นไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรน่ากลัวนะ มันเป็นการพักผ่อนจิตใจเฉยๆแต่ว่าเมื่อเกิดความสงบแล้วก็จะทำให้ปัญญาสติปัญญาตามมา สำหรับวันนี้ก็ให้พวกเรานำไป วิธีนี้ไปลองฝึกกันดู ฝึกตามสัก1อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนะ ได้ผลอย่างไรก็ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันพูดคุยกัน นะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรมนะ มีความรักความสามัคคีกัน มีความสุขทุกคนทุกครอบครัว นะแล้วก็ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง เวลาเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆแล้วก็ให้เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน มีความอบอ้อมอารีนะต่อตนเองและผู้อื่น นะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้สำเร็จ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ขอเจริญพร